ก็
Low battery, please recharge.
ตั้งแบบ นี่เลยฮะ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ ตั้งรับแดดอย่างนี้เลยครับ แบบ ดี ไอ วาย นะครับใครก็ทำได้นะครับ จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ โซลาร์ฟาร์ม อะไรต่างๆนานาก็เริ่มจากแผงโซลาร์เซลล์แผง เล็กๆแผงเดียวเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระบบใหญ่ระบบเล็กก็หลักการเดียวกันจากแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วก็ charger controller แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับแปลงไฟ จาก ดี ซี เป็น เอ ซี สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจนะครับชุดนอนนานอนสวนนอนไร่นะครับปิกนิกนะ ตอนนี้ผมจะทำเป็น เรียกว่าแพ็กเกจขายนะครับ ใครสนใจก็แค่บอกว่า โหลดไฟฟ้าใช้อะไรบ้าง ทีวีปั๊มน้ำตู้เย็นอะไรก็ว่า โหลดโหลดที่เราใช้งานมีอะไรบ้างนะ แล้วก็เอาโหลดทั้งหมดมาคำนวณดูว่าควรที่จะใช้แผงโซล่าเท่าไหร่ควรที่จะใช้แบตเท่าไหร่ใช้กี่ชั่วโมงต่อวันนะครับ ใช้ charger controller กี่แอมป์ใช้ อินเวอร์เตอร์กี่วัตต์นะครับอันนี้มาคำนวณได้นะครับก็ ตอนนี้ขายออกแบบติดตั้งนะครับระบบโซลาร์เซลล์ นอนนาเถียงนานอนสวนปิกนิก สารพัดประโยชน์นะ สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ
Of all the jungle.